ดีครับ เที่ยวดีที่ไหน นำเหนอนะ แมสปิดปากนะครับ ปิดจมูก เพราะช่วงนี้โควิด 19 กำลังระบาดนะ หลายคนก็หาแมส ผมได้มาหลายตัวเลย เดี๋ยวจะมาทีละตัวให้ดูครับ นี่คือแมสผ้าธรรมดาฮะ อันนี้ผมใช้แล้ว แต่ส่วนตัวผมเนี่ย <coughs> กลิ่นมันผมไม่ค่อยชอบ ผมก็จะเหยาะอะไรนะ เซนเพียวยูอะลงไปนะ เพื่อที่จะแบบปิดป้องกันนะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาให้ขับรถก็ต้องมีแมสนะ อันนี้ผมใช้มาผมว่ามันก็ใช้ได้ดีฮะ แต่ตอนนี้ขายแพงนะ ขายแพงมากเลย หลายคนก็ขายแพง แล้วก็ไปเจอหน้ากากผ้าที่เขาเอามาทำฮะ แต่อันเนี้ยมันเหมาะกับผู้หญิงผมว่า สำหรับผู้ชายผมว่ามันแลเล็กๆไปเห็นไหมมันจะล้ำออกมาจมูกเงี้ย เนี่ย มันก็หายใจได้ฮะ ส่วนอันนี้สีขาวเนี่ยเป็นเหมือนผ้าสเปรย์ ผ้าชุดว่ายน้ำนะฮะ ก็ยังไงอะแบบนี้เหรอ อันนี้ก็เหมือนแบบของเด็กของผู้หญิงอะ เพราะผู้ชายผมว่ามันใส่แล้วมัน ไง หายใจไม่ค่อยออกอะ หายใจไม่ค่อยออกเพราะผ้ามันทึบไปนะ แล้วก็ไปได้อันนี้มา อันนี้เป็นเหมือนฟองน้ำนะฮะ แล้วก็มีไอเนี่ยระบาย อันนี้อันตกอันละ30กว่าบาทนะครับ ตกอันละ30กว่าบาท แล้วใช้แบบไหน อย่างเงี้ย หรือเปล่า ไม่น่าใช่ แบบนี้ <laughs> หลอก นี่ อันนี้ก็หายใจคล่องฮะ เพราะมันมีรูตรงเนี้ย ผมว่ามันก็ช่วยให้หายใจฮะ มันมีฟิลเตอร์นะ วันนี้มาอยู่ในที่สตูดิโอของผู้สนับสนุนก็เลยครับ KMG <laughs> เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์เสื้อผ้าเขาฝากไปกดไลค์กดแชร์เพจเขาด้วยนะครับ ผมจะฝากไว้ใต้ลิงก์นะฮะ แต่ที่เราได้มาใหม่ คือตัวนี้ เสี่ยวหมี่นะ เสี่ยวหมี่ เสี่ยวหมี่นะ ลองแกะเลยครับ แกะพร้อมกันอีกเหมือนเดิม ตัวนี้มีพัดลมด้วย แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวนี้อันนี้รุ่น1ครับเสี่ยมี่มีรุ่น2ออกมาแล้วครับส่วนตัวผมว่าผมชอบ รุ่น1นะเขามีผ้ามาให้ นี่ฮะในกล่องเขาจะเข้ามาใกล้ๆครับตากล้อง เปิดมาในกล่องเขาจะมี ตัวนี้มาให้1ตัวเดี๋ยวเราค่อยดูในกล่องนี้ก่อน ใบต่างๆ และในกล่องนี้มีอะไรมาให้บ้างครับ อ๋อ มีฟิลเตอร์มาให้แล้วก็ นี่ก็ฟิลเตอร์อีกแล้วฮะ แล้วก็คู่มือ น่าจะใช่คู่มือเขา เสี่ยวมี่เนี่ยต้องทำใจเลยไม่มีภาษาไทยนะฮะอันนี้ก็คือเหมือนตัวปิดนะฮะ มาแกะดูพระเอก ว่ามันจะใช้ดีไหม อ๋อตรงนี้ก็ตรงนี้ครับตรงนี้เขาเป็นเหมือนสแตนเลสงอได้เงี้ย เข้าทรงเลยครับเหมือนเหล็กเหมือนสแตนเลสเหมือนลวด แล้วก็มีฟิลเตอร์ข้างในก็คือตัวเนี้ยไว้เปลี่ยน มีผ้ารองมา1ชั้น แล้วก็เป็นพัดลมเนี่ยตัวเนี้ยเขา ตัวเนี้ยก็คือแบบใส่ไปอย่างนี้แล้วก็หมุน มันจะเปลี่ยนฟิลเตอร์ตัวเนี้ยฮะไอตัวที่เขาแถมมาเนี่ย ตัวเนี้ยที่เขาแถมมาให้นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยฮะ ลองใส่เลยว่ามันจะดีไหม กรึกโอเค ไม่ได้ลองอ๋อนี่หูเขามี รูดได้ด้วยเหรอ ก็ดีนะ ส่วน ตรงนี้เขามีที่ชาร์จ USB มาให้ แต่รายละเอียดกว่านั้นผมไม่ทราบนะเปิดพัดลม กดค้างเหรอ เนี่ยจะมีเสียงพัดลม ได้ยินไหม มีประมาณ3เบอร์ครับมี3เบอร์มาลองใส่เลย นี่เขาก็มีที่รัดมาให้ฮะ ตอนไม่เปิดพัดลมเนี่ย จะ อบเลยลองเปิดพัดลม ก็ แต่ปากถ้าเป็นผู้หญิงก็จะติดลิปสติกหน่อยฮะรุ่นหนึ่งเนี่ยเพราะปากก็ไม่มีช่องจังหวะเลยไม่มีเว้นเลย กัน PM น่าจะกันเชื้อโควิดด้วยครับ ก็น่าจะได้อยู่นะก็หายใจดีขึ้นดีอยู่ครับ โอเค มานำเสนอหลายตัวเลือกหลายทางเลือกฮะให้หลายท่าน
ทั้งหมดนี้ไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์นะคะอุดหนุนอย่างเดียว
นี่ครับ สปอนเซอร์ข้างหลัง KMG ครับ ผู้สนับสนุนของเพจและช่อง YouTube เที่ยวนี้ที่ไหนทุกคลิปทุกการเดินทางทุกของรีวิวนะครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีของเรามาโดยตลอดนะ KMG เขาก็ คลิปนี้มาแค่นำเสนอว่า มันกันได้ แต่ทุกตัวผมว่า ตัวเนี้ยผมว่าน่าจะกันได้แล้วก็ตัวเนี้ยเพราะเป็นหน้ากากหมอ อันเนี้ย ส่วนผ้าเนี่ย มันก็กันได้แหละฮะ กันได้ในระดับหนึ่งแต่มันหายใจไม่ออกครับเป็นผ้าหนาๆสเตย์เนี่ย แต่ถ้าเป็นพวกผ้าฟองน้ำอย่างเงี้ยมันออกอยู่แล้วครับพวกฟองน้ำนะแล้วก็มีรูระบายให้ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเสื้อผ้าดีๆแบรนด์ KMG ผู้สนับสนุนของเพจและช่อง YouTube เที่ยวนี้ที่ไหนทุกคลิปทุกการเดินทางทุกของรีวิวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เที่ยวนี้ที่ไหนด้วยเนอะ มาแค่นี้ครับกี่นาทีนะ
7 ครึ่ง
โอ้7 นาทีครึ่งกำลังสวย ฝากดูแลสุขภาพครับอยู่บ้านช่วยชาตินะครับอย่าออกไปไหนนะครับสงกรานต์ปีนี้ก็ เพจเที่ยวนี้ที่ไหนก็อยู่บ้านนะจ๊ะช่วยชาติไม่ออกไปตามที่รัฐบาลสั่งนะฮะ ก็ดีครับ จะได้หมดไปทุกคนจะได้ทำมาหากินจะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องทำมาหากินนะ เพราะผมก็ทำมาหากินผมก็แย่เหมือนกันนะปิดอย่างเงี้ย <laughs> ไปแล้วสวัสดีครับขอบคุณครับ